สวัสดีค่ะ พบกับช่อง
Brightzaa Story ค่ะ
วันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้มาปลูกผักสลัดกินเองค่ะ
น้องไบร์ทนะคะเขาอยากปลูกผักสลัดกินเองนะคะมาม่าก็เลยจะมาให้เขาลองทำดูนะคะว่าผักมันจะขึ้นไหมเขาอยากจะกินที่เขาปลูกเองนะคะ อ่ะวันนี้เดี๋ยวมาม่าจะพา ไปดูนะคะ ว่าน้องไบร์ททำยังไงบ้าง มาม่าเตรียมไว้แล้วนะคะนี่ดินที่น้องไบร์ทจะปลูกอ่ะ น้องไบร์ทเอาให้เพื่อนๆดูว่าน้องไบร์ทต้องทำอะไรบ้าง
อันนี้คือดินสำเร็จรูปนะคะ
ดิน peat moss นะคะ มาใช้ peat moss นะคะ เป็นดินที่สำหรับปลูก
แล้วก็น้ำก๊อก
<laughs> ไม่ใช่นะ อันนี้ฟอกกี้เขาจะไว้รดน้ำต้นไม้โน่นกระป๋องเอากระป๋องมาให้เพื่อนๆดูว่าน้องไปใช้กระป๋องที่แบบขนมที่มันเหลือๆนะคะ เอามาปลูกได้ เนี่ยที่น้องใบกินเสร็จแล้วล้างให้สะอาด
ล้างให้สะอาด ล้างให้สะอาด
แล้วก็เอามาใส่ดินน้องไบร์ทใส่ดินเลย ใส่ดินเลย ตักเอาดินมาเอากระป๋องมาตักดินเลย นี่นะคะ เราก็จะเริ่มจากเอาดินใส่ โอเค พอแล้วค่ะลูกพอละ ใส่ดินนะคะ แล้วนี่มาม่าจะให้ดูเมล็ด คือมาม่าซื้อแบบที่มัน แบบผสมมานะคะว่า ไม่รู้เป็นพันธุ์อะไรนะคะ เดี๋ยวเกิดมาถึงจะรู้นะคะ เป็นซื้อแบบผสมมานะคะ ผักสลัดต่างๆ ชนิดต่างๆนะคะมาม่าก็เตรียมให้น้องไบร์ทเอาใส่ในดินอ่ะ
มีสายพันธุ์กรีนโอ๊กด้วยนะคะ
มันมีหลายพันธุ์มากเลยอ่ะ แต่ว่า
เลือกไม่ถูกเลยนะคะ
อาจจะมาเพิ่มดินนิดนึง โอเค
เพราะว่ามันน้อยก่อน
อ่ะน้องไบร์ทเอาเมล็ดใส่โรยๆไปเลย เดี๋ยวพอมันโตเราก็รู้ว่ามันเป็นคือพันธุ์อะไร ระวังหกนะลูกอ่ะมาให้ดูฝั่งโน้นดีกว่า อันนี้ เคลียร์หน่อยเคลียร์ให้มันกระจายกระจาย เคลียร์ลงไปค่ะเคลียร์ให้หมด เคลียร์ให้หมดเลย ให้มันกระจายลงไป
เมื่อกี้ล้างมือมาแล้วนะ
อ่ะเคลียร์ลงไป เดี๋ยวพอโตปุ๊บเราก็จะรู้ว่ามันเป็นพันธุ์อะไรบ้าง เพราะตอนนี้มัน มาซื้อแบบผสมมาไง ก็เลยไม่รู้
เราจะมาอัปเดตแต่ละวันนะ
อ่ะโอเค อ่ะยังไม่หมดยังไม่หมด
เหลือเศษนี้
อุ้ย อ่ะนี่นะคะ น้องใบก็ ใส่ลงไปแล้วแล้วทำไงต่อ เอาน้ำฉีดเลย
น้ำฉีดนะคะเดี๋ยวมา
เอาแบบว่าให้มันจมนิดนึง เขี่ยๆให้มันแบบ
ละเอียดละเอียดนะ
ให้เมล็ดมันจมนิดนึงนะคะนี่ โอเค น้องใบให้น้องใบฉีดน้ำ
ฉีดไม่ท่วมๆนะคะ
เป็นการใช้เวลาว่างนะคะ ทุกวันนี้น้องใบก็ไม่ได้ทำอะไรมาก็เลยหาอะไรให้ทำ
พอเรียนออนไลน์เสร็จก็ไม่มีอะไรทำมัวแต่เล่นเกม
<laughs> จะได้ไม่ต้องเล่นเกมไง ให้เพื่อนๆทำตาม จะได้ไม่ต้องเล่นเกม โอเคพอเราฉีดจนชุ่มอย่างนี้แล้ว
ใครเบื่อไหม
มาม่าจะให้น้องไบร์ทเขียนวันที่นะ เขียนวันที่ที่เราปลูกวันนี้คือวันที่29อ่ะเขียนน้องไบร์ทเขียน29กรกฎาคม นะคะ อ่ะ29/7ก็ได้ลูกจะได้ง่ายๆ แล้วก็พศเท่าไหร่ทับ64โอเค นี่เราเขียนไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาดูว่า มันกี่วันแล้วนะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้1คืน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันนะคะ
1คืนนะคะ นี่แล้วก็เปิดรดน้ำทุกวันเดี๋ยวพรุ่งนี้มาม่าจะเอาออกแดดแล้วก็ให้น้องไบร์ทรดน้ำทุกวันเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ผ่านไป สัก 2-3 วันนะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะโอเคไหม
คิดว่าสีมันน่าจะขึ้นแล้วนะ
วันนี้นะคะก็เป็นวันที่2แล้วนะคะ2สิงหาคมแล้วเราจะมาดูต้นไม้ของน้องไบร์ทกันว่ามันขึ้นขนาดไหนแล้วนี่เพื่อนๆเห็นไหม มันขึ้นขนาดนี้แล้ว ผ่านไป4วันนะคะ ขึ้นขนาดนี้แล้วอ่ะน้องไบร์ทต้องทำไม
ต้องฉีดน้ำ
ลองรดน้ำนะคะรดน้ำทุกวันเลย ให้แบบเปียกๆหน่อย มันก็จะต้องย้ายต้นกล้าแล้วนะคะ เดี๋ยว พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้วันที่3สิงหามาม่าจะให้ มาดูน้องไบร์ทย้ายต้นกล้ากันนะคะเดี๋ยวต้นกล้าลงหลุมอะค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาดูน้องไบร์ทย้ายต้นกล้ากัน ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเป็นวันที่
3ก็วันนี้วันที่4แล้วค่ะ
วันนี้วันที่4แล้วนะคะ เพราะว่ามาม่าต้องเอาต้นเนี่ยมา ลงในหลุมแล้วนะคะจริงๆต้องลงตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่เมื่อวานมาม่าไม่ว่างก็เลยมาลงวันนี้แทนนะคะ นี่มาม่าจะให้ดูมันเป็นต้นอย่างนี้นะคะต้นอ่อนอย่างนี้เดี๋ยวเราจะเอามาลงในหลุมนี้แยกทีละต้นทีละต้นทีต้นใส่ในหลุมอันนี้มาม่าเตรียมไว้ให้น้องใบแล้วเอาดินใส่นะคะแล้วก็รดน้ำให้เปียกๆหน่อย เดี๋ยวมาม่าต้องช่วยน้องไบร์ทนะคะเพราะว่าต้นมันแบบบอบบางมากเลยมาม่าต้อง ให้น้องไบร์ทค่อยๆทำเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าน้องไบร์ทจะทำได้ไหม อันนี้นะคะมาม่าเตรียมปากกาเพื่อให้น้องไบร์ทเจาะลงไปในนี้นะเจาะก่อนนะให้มันเป็นรูนะคะนี่อย่างนี้นะ ให้มันเป็นรูแล้วก็เอาต้นเนี่ยโดยใช้ ไม้จิ้มฟัน
ไม้จิ้มฟัน
ค่อยๆเขี่ยมันขึ้นมานี่มาม่าเดี๋ยวมาม่าจะเขี่ยให้ดูต้นหนึ่ง เขี่ยขึ้นมาต้นหนึ่งนะคะนี่
ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะเดี๋ยว
ไม่ใช่ไม่ใช่ มันบอบบางไงมาก็เลยต้องช่วยน้องไบร์ทค่อยๆเดี๋ยวก่อนนะคะ
มันทิ่มมือ
มาม่า ไม่มามันจะขาดไงถ้ามันเรารุนแรงอ่ะมันจะขาดเราเลือกต้นที่แบบแข็งแรงแข็งแรงนะ เนี่ยเพื่อนเห็นไหมเนี่ยมาก็เขี่ยมันขึ้นมา เนี่ย ได้แล้วนะคะก็มาใส่ในรูที่เรา เอาปากกาจิ้มไว้เมื่อกี้เนี่ย นี่
ค่อยๆกดมันลง
ตั้งขึ้นไปแล้วก็ค่อยๆกดดินลงไปอ่ะแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วเนี่ย
แล้วรอให้มันขึ้นโตเจริญเติบโตแล้วค่อย
ใช่แล้วพอมันโตในหลุมนี้แล้วอ่ะเราก็ต้องย้ายลงไปในกระถางอีกทีนึงเพื่อให้มันโตแบบขึ้นมาให้เรากินได้เลยอย่างนั้นเลยอ่ะลองดูน้องไบร์ท น้องไบร์ทลองดูอ่ะ ถือ ค่อยๆเขี่ยมันขึ้นมาทีละต้นนะลูก อย่ามาช่วยนะ
เอาต้นนี้
ให้เพื่อนๆเห็นด้วย ต้นไหนก็ได้
เอาต้นนี้
ช่วยมือสองมือติลูกช่วยกัน ไม่ต้องดึงจนรากขาดนะมาเขี่ยขึ้นมาอย่างเงี้ย เห็นไหมนี่นี่นี่ นี่มาได้อีกแล้วแต่น้องไบร์ทจิ้มไปนี่ยัง จิ้มรูไว้
โอเคค่ะเตรียมเลย
อ่ะ มาใส่แล้วนะ อ่ะ ได้ไหมหนูได้ไหม ไม่ได้
มันฝังลึกมาก
หนูอย่าไปดึงมันลูกหนูค่อยๆเขี่ยขึ้นมาอย่างนี้ มาคุยขึ้นมาให้ อ่ะหนูเอา
แล้วก็หยิบขึ้นมาเลย
อ่ะ น้องไบร์ทเอาไปใส่น้องไบร์ทได้แล้วเอาต้นนี้ไปใส่ในรูอ่ะที่มาเจาะรูไว้อ่ะ เนี่ยที่มาปากกาดำไว้ อ่ะน้องไบร์ทใส่รูนี้
แล้วก็เอามือไว้ที่ศีรษะ
ใส่หย่อนลงไปก่อนแล้วก็เอาดินกบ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  ใส่ลงไปอีกนะคะ นี่แล้วก็กบอย่างนี้ นี่ก็จะได้อย่างนี้เห็นไหมโอเค เดี๋ยวเราจะนั่งทำให้หมดก่อนนะ เราต้องทำให้หมดทุกต้นเลย
เอาต้นนี้แล้วกันนะคะ
ได้ไหม หนูอย่าเขี่ยให้มันขาดนะลูก อย่ามาทำให้มาเขี่ยขึ้นให้มา
ทำไม่เป็นนะคะ
มันต้องใช้แบบ ความพยายามนิดนึงนะลูกนี่อ่ะน้องไบร์ทได้แล้วอ่ะน้องไบร์ทเอาไป
ต้องใช้รัก โอเคใส่รูเลย
ใส่ไป คุยให้มันลงไปก่อนอย่าเพิ่งอ่ะคุยให้มันลงไป อ่ะ แล้วก็เขี่ยดินกบลงไปอย่างเงี้ยเอ้ยน้องไบร์ทอย่าเพิ่งไปคุยมันออกมาสิลูก อ่ะ โอเคเดี๋ยวมาให้น้องไบร์ททำให้หมดเลยนะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงค่ะ นี่ตอนนี้นะคะก็มาม่าก็ช่วยน้องไบร์ททำเสร็จแล้วนะคะ นี่มาม่าได้ประมาณ40ต้นนะคะแต่อันเนี้ย2ต้นเนี้ยมันจะแบบไม่ค่อยโตมาม่าแต่มาม่าใส่เข้าไปด้วยเผื่อมันจะรอดนะคะ ได้ประมาณ40ต้นเดี๋ยว เสร็จแล้วเราจะให้น้องไบร์ทรดน้ำน้องไบร์ทต้องฉีดน้ำลูก ต้องรดน้ำก่อน ฉีดน้ำให้ทั่วๆเลย นี่นะคะ ฉีดน้ำให้ทั่วๆเลย จะกินหมดไหมคะ40ต้นเนี่ย น้องไบร์ท
กินทุกวันนะคะป้า
จริงเหรอกินหมดเลยเหรอ40ต้นเลยนะ
กิน
โอเค เดี๋ยวอีกประมาณ 2-3 วันข้างหน้ามาม่าจะมาอัปเดตให้ดูว่าต้นมันโตขนาดไหนแล้วนะคะ
มันชุ่มแล้วค่ะ
มันที่ลูกเนี่ยข้างหน้าหน้ายังไม่ชุ่มเลยลูกเนี่ยรดให้เปียกๆหน่อย ให้เพื่อนๆดู โอเคพอแล้วค่ะพอแล้ว
ชุ่มๆเลย
โอเคค่ะแล้วเดี๋ยวอีก4วันเนาะประมาณ 3-4 วันอะค่อยมาเจอกันอีกทีนะคะ และนี่นะคะก็เป็นการอัปเดตนะคะต้นผักสลัดของน้องไบร์ทนะคะวันที่11แล้วนะคะ11สิงหาคมแล้วนะคะเห็นไหมคะว่ามันจะขึ้นใบ เพิ่มมาอีก2ใบแล้วจากเดิมมี2เป็น4แล้วนะคะ นี่แล้วก็โตขึ้นเยอะเลยแต่ว่ามันมีต้นตายไปนะคะเนี่ย ตายไปหลายต้นเลยค่ะแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาต้นที่แข็งแรงไปปลูกในกระถางต่อไปนะคะแล้วมาม่าจะมาอัปเดตให้ฟังนะคะ วันนี้มาม่าจะมาอัปเดตผักสลัดของน้องไบร์ทให้ดูนะคะวันนี้วันที่เท่าไหร่คะน้องไบร์ท
16ค่ะ
16 เดื
เดือน8ค่ะ
อนสิงหาคมนะคะเราจะมาย้าย ลงกระถางกันแล้วนะคะนี่มาม่าเตรียมกระถางมาเป็นกระถางเก่าที่บ้านมาม่ามี ต้นใหญ่ๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะย้ายลงกระถางกันแต่ว่าต้นเล็กๆมาม่าก็ยังไม่ย้ายนะเนี่ยเพิ่งจะมันโตไม่เท่ากันอ่ะมันมีต้นเล็กต้นใหญ่เดี๋ยวเราจะย้ายต้นใหญ่ลงก่อนนะมีประมาณเกือบ10ต้นได้
อันนี้เล็กที่สุดแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวเราจะย้ายต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยลงก่อนลูก อ่ะก่อนอื่นนะก่อนอื่นเดี๋ยวมาม่าให้ดูนี่มาม่าเตรียมดินไว้ให้น้องไบร์ทตัก
อันนี้เล็ก
เราต้องทำไงก่อนน้องไบร์ท เราต้องเอาไง
ตักดินใส่ในนี้ก่อน
ไม่เราต้องไปเอาใบไม้แห้ง มาใส่รองก้นเพื่อไม่ให้มันทะลุเห็นไหม
มันมีรู
มันมีรูเห็นไหมน้องไบร์ทไปเอา ใบไม้แห้งให้มาม่าได้ไหมอ่ะถือน้องไบร์ทถือเก็บดอกใบไม้แห้งมาให้มามา อ่ะน้องไบร์ทเก็บ ใบไม้มาได้แล้วนะคะ น้องไบร์ทใส่ลูก
เต็มเลย
อ่ะเอาออกมาก่อนเดี๋ยวมาช่วย อ่ะลองไปลองให้มันปิดรูอ่ะ ขยุ่มขยุ่มไปเลยลูกขยุ่มไปเลยขยุ่มไปนะได้2อันนะแบ่งออกมาได้2กระถาง อ้าว อ่ะ แบ่งกันเนี่ยคนละครึ่งแบ่งใบไม้กันคนละครึ่งลองไป
ลองให้
แล้วหนูก็ตักดินใส่เข้าไป อ่ะพอแล้วหนูตักดินใส่เข้าไปครึ่งหนึ่ง ตักดินใส่เข้าไปครึ่งหนึ่งลูก
อันนี้เป็นดิน
มาม่าผสมมาไว้ ดินใส่ขึ้นไปตักขึ้นไปเยอะๆเลยครึ่งหนึ่งอ่ะเดี๋ยวแล้วเอาต้นไม้ลง ใส่ไปอีกลูกใส่ไปอีกใส่ไปอีก
ดินเริ่มเลย
นี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยู่ว่างๆก็ชวน ผู้ปกครองมาทำกันได้นะคะ
อันนี้ดินผสม ขี้นก
<laughs> มาม่าใส่ไปหลายอย่างเลยมาม่าก็ ไม่รู้มาม่าก็ใส่นู่นใส่นี่ไป อ่ะได้ยังคะ พอเราได้ดินแบบนี้แล้วนะคะเราก็จะมาเอาต้นเลยต้นลงไปปลูกนี่มาม่าใช้ช้อนเล็กๆเนี่ยเห็นไหมช้อนเล็กๆช้อนกาแฟเนี้ยมาตักนี่ตักลงในร่องมาจะตักให้ไบร์ทดูนะ
ถ้าเพื่อนๆอยู่ที่โรงแรมก็เอาช้อนมาหรือไปซื้อ
นี่ นี่เห็นไหมไบร์ทเห็นไหม
นะคะ
นี่มาจักขึ้นมาเป็นอย่างนี้เลยแล้วมาก็มาใส่อย่างนี้เลย
ใส่เลยค่ะ ใส่หนึ่งต้นแล้วดินกบ
โอเคบาไบร์ทกบสิ เอาไบร์ทควักเนี่ยควักขอบไปกบ กบเข้าไปข้างในอย่างนี้กบกบกบ โอเคแค่นี้ก็เสร็จแล้ว
ล้างมือมาแล้วนะคะ ล้างมือมาแล้วนะคะ
เนี่ยเดี๋ยวเราก็ เนี่ยรดน้ำต้นไม้ได้เนี่ยแค่นี้ เนี่ย
แล้วเราก็ย้ายที่เหลือมาลงมาในนี้
แล้วก็ที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวมัมมาจะช่วยน้องไบร์ทย้ายเนี่ยเกือบ10 ต้นเลยเดี๋ยวเรามาดูว่าได้กี่ต้น
เหมือน ช้อนแบบนี้ซื้อได้ร้านที่20 บาทหาง่ายมาก
เนี่ยมาซื้อร้าน20 บาท ช้อนกาแฟเอามาตักต้นไม้โอเคค่ะเดี๋ยวมามาช่วยน้องไบร์ทย้ายก่อน อีกต้นมึงไหมน้องไบร์ทลองตักไหม อ่ะ เนี่ยต้นใหญ่ๆใบนี่ใบทิ่มลงไปอย่างนี้มาสอนให้นี่นะตั้งตรงๆนะตั้งลงไปอ่ะใบจับลูกแล้วใบก็งัดขึ้นมาอย่างนี้ ค่อยๆนะนี่ค่อยๆงัดขึ้นมานี่เห็นไหมง่ายมากอ่ะน้องใบมาเร็วๆๆโอเค กิ้มลงไป นี่
เอา
นะกบเลย
กบกบกบ
เอามาให้กล้องดู ให้เพื่อนๆดูนี่เห็นไหมได้แล้วเนี่ยอีกไม่กี่วันเราก็ได้กินแล้วนะ เดี๋ยวให้น้องไบร์ทไปรดน้ำต้นไม้ไหมไปเอาฟ็อกซี่มาไปเอาฟอกกี้มาลูก
ประมาณวันที่22น่าจะได้กินแล้วนะคะ
นี่ เห็นไหมเนี่ยมาม่าก็มาตั้งเรียงไว้นี่เป็นผักสลัดของน้องไบร์ทนะให้น้องไบร์ทกิน อ่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าได้กี่ต้น
อ่ะมาใส่
และนี่นะคะก็เป็นต้นไม้กับ ต้นไม้ที่น้องไบร์ทกับมาม่าช่วยกันย้ายนะคะได้ออกมา8ต้นนะคะนี่ มาม่าให้ดูนี่เลือกต้นใหญ่ๆออกมาก่อนนะคะส่วนที่เหลืออันนี้ เดี๋ยวรอให้มันโตอีกหน่อยแล้วค่อยย้าย ตอนนี้มาม่าจะให้น้องไบร์ทรดน้ำให้ชุ่มเลยลูก รดให้แบบเปียกๆเลยมันจะได้ไม่ตายเพราะเราเพิ่งย้ายมัน เนี่ย
เดี๋ยวเรากิน
แล้วอีก ไม่กี่วันน้องไบร์ทก็จะได้กินแล้วฝีมือที่น้องไบร์ทปลูกเอง
เอาไม่ขึ้น
รดให้เปียกๆเลยลูก เดี๋ยวต่อไปนี้หนูต้องมาดูทุกวันเลยนะหนูต้องมารดน้ำทุกวันนะรู้เปล่า เนี่ยมันเริ่มออกมาเป็นพันธุ์แล้วให้เราเห็นแล้วว่าพันธุ์อะไรเนี่ยคนละพันธุ์กัน มาม่าก็ไม่ได้แบบว่า รู้วิธีการปลูกแล้วนะคะมาม่าก็ดูใน YouTube เอาแล้วก็เอามาให้น้องไบร์ทปลูก ถ้าผิดพลาดประการใดมาม่าก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวมาม่าจะมาอัปเดต ในวันต่อๆไปให้ดูนะว่าโตขนาดไหนนะ ค่ะ วันนี้นะคะ ก็เป็นวันที่เท่าไหร่คะน้องไบร์ท
30ค่ะ
30 สิงหาคมนะคะ เราจะมาทำอะไรกันคะ
มาตัดผักสลัดกินกัน
ได้เวลากินแล้วมันโตแล้วนี่ให้เพื่อนๆดูก่อน ว่านี่มันโตแล้ว เห็นไหมคะ วันนี้น้องไบร์ทแกก็จะมา ตัดผักสลัดไปกินแล้วนะคะ วันนี้จะกินอะไรคะน้องไบร์ท
กินแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็ผักสลัดของตัวเอง
เอาผักสลัดไปใส่แฮมเบอร์เกอร์ใช่ไหม โอเคอ่ะเรามาตัดกันเลย น้องไบร์ทตัดไงตัดแค่ไม่กี่ใบพอลูกเพราะว่าหนูกินนิดเดียว อ่ะ นี่ได้1ใบแล้ว เอาสัก2ใบก็พอลูก2ใบแล้วเดี๋ยวเอาไปเอาพันนูนมั่ง นี่น้องใบนี่พายใบนี้สวย โอเค นี่จะเก็บไว้กินได้อีกนะ อ่ะน้องใบไปตัดต้นนู้นบ้างลูก
ตรงนี้
ต้นนั้นก็ได้ค่ะ ต้นนั้นก็ใหญ่แล้ว
เอาสักสองใบ
สัก2ใบ โอเคค่ะ นี่ สวยๆทั้งนั้นเลย
แต่เราเก็บไว้กินนะ
แต่มีต้นที่มันแบบว่าไม่ค่อยโตอยู่นะ แต่บางต้นก็โตแล้ว โตใหญ่แล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวมาม่าจะไปทำแฮมเบอร์เกอร์ให้น้องไบร์ทกินนะคะ ไหนเอามาให้เพื่อนๆดู นี่นะคะ
นี่ค่ะ
น้องไบร์ทก็จะไปใส่แฮมเบอร์เกอร์ โอเคค่ะ อย่าไปเจอกันที่ห้องครัวค่ะ นี่ตอนนี้นะคะ น้องไบร์ทเขาก็จะเอาผักสลัดมาล้าง น้องไบร์ทล้างดีๆลูก วางลงไปสิกระมังอะวางลงไป แล้วก็หนูก็ล้างทีละใบ
ล้างใบนี้ก่อนค่ะ
นี่นะคะ มาซื้อขนมปังมาให้น้องไบร์ทละ เดี๋ยวเราจะมากินแฮมเบอร์เกอร์กัน ตอนนี้มาม่าก็เตรียมเครื่องให้น้องไบร์ทเสร็จแล้ว อ่ะ น้องไบร์ทให้น้องไบร์ททำเองนะ อ่ะ น้องไบร์ทเอาซอสทาขนมปังหน่อย อันนี้เป็นซอสน้ำสลัดนะคะ เดี๋ยวใส่ซอสมะเขือเทศด้วย ทาลูก มาทาให้หน่อย
กลิ่นหอม
มาช่วยนะ มาช่วย
กลิ่นหอมสลัดมากเลยค่ะ
ไม่ต้องเยอะนะ เอาเยอะไหม
ก็น้อยๆเยอะๆก็ได้
เอาทั่วๆหน่อย อ้าว เอาอะไรวางก่อนดีคะ เอาเบคอนนะ
เอา
เอาสลัดเลย เอาสลัดเลย สลัดมาวาง2แผ่นที่หนูอยากกินอ่ะ
สลัดนะคะนี่สลัดที่แช่ไว้
อ่ะ น้องไบร์ท
เอา
ล้างมือแล้วนะคะ นี่นะ ใส่ไปเลยนะ อ่ะ โอเคยัง
โอเคค่ะ
โอเค เอา อะไรใส่ดีนะ เอาเบคอนก่อนนะ
โอเค
เบคอนก่อน นี่
บอกเลยนะคะว่าน่ากินมาก
เดี๋ยวให้ชิม เดี๋ยวให้ชิมค่ะ
ถ้าอยากกินแล้วเพื่อนๆต้องไปทำตามแน่ๆค่ะ
อ้าว หล่นบนเคียงอะค่ะ เอา3แผ่นพอ แล้วก็ต่อด้วยอะไรคะ
ไข่ดาวค่ะ
ไข่ดาว โปะไปเลย นี่ ซอสมะเขือเทศหน่อยไหม เดี๋ยว
เอาค่ะ
ใส่ซอสมะเขือเทศหน่อยนะมาใส่ให้
เอาซอสเยิ้มๆเลยใช่ไหม
เยิ้มๆเลยเหรอ โอ้โห เยอะไป <laughs> เยอะไปละ เดี๋ยวเอาออก เอาออก เอาออกข้างๆได้ โอเค โอเค มา ปิดเลยนะ
โอเคค่ะ
อ้าว เดี๋ยวมายกออกให้ นี่ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะคะ
อ่ะ น้องไบร์ท ถึงเวลารับประทานแล้วค่ะ ไป ยกไปนั่งค่ะ
ค่ะ
<laughs> ยกไปนั่ง ถึงเวลารับประทานแล้วค่ะ <laughs> ใหญ่ไปไหมลูก เอ้ย ไส้มันจะทะลักแล้วนะ ไข่ดาวจะออกแล้วนะ <laughs> น้องไบร์ททำดีๆ ไข่ดาวจะออกแล้ว อ่ะยก
จะส่ง
เอาไว้ เดี๋ยวจานหล่น
โดนกับแพงอะ
<laughs> นี่ไงมันออกมาทางนี้ไงลูก หนูกัดทางนี้สิ หนูกัดทางนี้สิ อ่ะ กัดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เจอ เจอยังคะ
เลยอะ
โอเค
เจอผักสลัด
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
ผักสลัดอร่อยไหม ขมไหม บอกเพื่อนๆดิ
ไม่ขมเท่าไหร่นะคะ
ไม่ขมเนอะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆมาทำตามน้องไบร์ทมั่ง ให้เพื่อนๆมากิน ผักตามน้องไบร์ท
นี่ค่ะ
<laughs> เออ นี่ไง เจอผักนะ ให้เพื่อนๆดู หันให้เพื่อนเจอผักแล้วนี่ โอเค
อร่อยค่ะ
ปักเลอะมาก
<laughs>
สุดยอด
อร่อย
<laughs> เดี๋ยวมาม่าขอตัวให้น้องไบร์ทไปทานดีๆก่อนนะ ดูเลอะหมดละ จะหล่นหมดละ โอเคค่ะ นั้นลาเพื่อนๆเลยค่ะ อย่าลืมอะไรคะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Brightzaa Story ด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย งำ <laughs>